เสาธงทองนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่ามันมีไงบ้างครับ นี่ครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่ครับผม เจดีย์ลูกมะเฟืองนะครับ วัดเสาธงทองนะครับ พาเข้าไปในอุโบสถนะครับ นี่ครับสรงน้ำพระเจดีย์นะครับผม นี่สรงน้ำพระเจดีย์
และสิ่งดีๆให้หนูเรียนเก่งๆเป็นเจ้าคนนายคนนะไม่ต้อง
เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ วัดเสาธงทอง สองกุมารวัดเสาธงทอง สองกุมารวัดเสาธงทอง หลวงพ่อปลดหนี้วัดเสาธงทองครับ นี่ครับผมไม้ตะเคียนเก่าครับผม นี่ครับเจ้าแม่ตะเคียนนี่ต้นนี้ครับ ครับขอบคุณครับที่รับชม